วนถั่วปี
เขาเรียกว่าถ่าย
ฉีกแขน
สวัสดีค่ะ
อะไรนะ
ฉีกขาออกอ่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนนกกอกนะ
ว้า
ฉีกไข่
ทุกคน
คือ
หืม
แข้งสิขา
เว้าเป็น
เช้านี้ป้าแตนมาทานข้าวที่กกอกเลยนะคะ
ขา ขาหนู
อืม
ซ่อนเอาซ่อนมาเฮ้ยเนี่ย
เราต้องถ่ายเขาเรียกว่าถ่ายอะไรนะถ่ายช้าๆให้เห็น
หืม
ป้าแตนมา
อืม
ชัด
หน้าแบบขาวเลย
ใช่
ขาว
อืม
เอ่
เอาลุงก็มีมากินสะ
อ
ขาหรือคอยทาแป้งเนาะ
หม้อทำไมอะสามหม้อ
ๆเออ
อืม
กินเบิร์ดกี่บ้าง
เทเบิร์ด เดี๋ยวเอามาเอ้ย
เขากินอาหารโรงแรม
โอ
ค่อยบอกลูกแต่เช้าแต่หกโมงกันแรก
้
เบิ่งปันข้าวไม่ใหญ่
อืม
ผมมาถ่ายตั้งแต่ตี
แน่
ว่าค่อยจะไปกินซั่วหนูค่อยบอกนะ
ห้าแล้ว
โอ
พาค่อ้ยไปหน่อยลุง
อืมลุงก็เลยพา
อืม
อืม
มา
โอ้ลุงใจดี
อาหารโรงแรมค่อยกินค่อยกินแต่ข้าวไข่ดาว
ก็หอมแท้
ลุงใจดีมากครับ
ถามไม่ได้ดูได้
พาป้ามากินซั่วหนูนะเอฟ
ไปกี่ครั้งกี่วันเขาก็กินแต่ข้าวไข่ดาว
ซี
ช่องเปรี้ยวกกอก
ทนายขึ้นเครื่องก็ บ่ายโมง
โอ
อ๋อบ่ายโม้งมารอบเช้า
ต้องบ่ายสองนั่นแหละก็เลยต้อง เออมากินข้าวก่อน ที่กกอก
อืม
อืมแล้วก็ลงไป
กินข้าวบ้านเฮา
อืม
กินอาหารบ้านเฮาเอาจานมา
อืม
ไปกินอาหารที่เหลือก็ไม่มีแซ่บคืออาหารบ้านเฮาได้กินไม่แล้ว
ใช่
แซ่บอยู่ตอนกินให้กินกินได้ไม่แล้วมันเดิม
อภินันทนาการจากแม่พีนะช่วยหนู หมกหน่อไม้ก็ยาชีเป็นบ่
ใช่ค่ะ
อืม
แม่ชิ
ยาชี
สุดยอดเลยแม่ที่ทำมาอร่อยนะ
อาหารพื้นบ้าน
ยังไม่เรามานะ มาหาเก็บ
หมกทำไมตุ้ยฮะอืม
ก็ลงก็แหลง
เอาพริกเหรอเก็บเปรี้ยวๆเอาพริกอันนี้พริกเก็บพะเนี่ยเอาจะซีด้วยเหรอพ่อ
โอ้กินบักผิดคือสิจวด
ไม่กินบะแมงแคง ป้าแตน
หืม
น่ะแมงแคง
คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะ
เออ
เอฟ ซีเจอกันใหม่คลิป
โคตรแล้วน่ะ
โคแล้ว
หน้าครับ
มาเถอะ
ลุงพล พาป้าแตนมา
แมงแคงก็กิน
กิน เมนูเด็ด
แมงแคงขาขง
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เอามันแค่นี้ไม่เคยกินเถอะมันคิวๆแมนบอก
เออก็แมงแคงที่เขาขายอยู่ตลาดนะแม่
เหรอที่มันมันบินเท่ามันมันทำมันจับตัวเท่ามันก็คิวนะ
อืม
แมนบอก
อืมคนละคนละอัน
คนละอันบอก
อืมตัวนี้เนี่ยเขาขายอยู่ตลาด สมัยยังน้อยค่อยมากิน แต่มันกลืนแห้งอยู่
อืมมันกึ่นแห้ง อืมถ้ามันเยอะเท่ามันแห้งนะแมงแคงอันนี้คือว่า
คือคือเดียว
มันบอกคือเดี๋ยวไอ้เนาะ
อืม
จะแห้งไม่แห้งแมงอะไรก็เถอะแต่เราเก็บมากินแล้ว กินเบิดเปลือกเลยหอม
จงเรา
เดี๋ยวเราจะมีพริกด้วย
อันสุมาเห็นรถเกี่ยวข้าวจอดทาอยู่บ่อยู่ไปสุดโอ้โห
บางกองคือ
สิลู
ฮะ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ประมาณนี้นะคะ
ยังกระแซบยังกระแซบอ่ะ
ป้าแตนนะคะก็มากินของชอบนะคะที่กกอกนะของแซ่บอีสานนะคะ เอฟ ซี ว่ากินแต่อาหาร
โอ้
สีเบิ่ง
ทานอาหารโรงแรม
เสียง เสียงเสียง
ได้แห้งขนาดนั้น
ฮะ
ฟังแต่เสียงสดติ
อันนี้คือขาหนู
อืม
อันนี้คือขาหนูแล้วก็จะพูดกินทีเดียวเลย
แซ่บบ่หนูนะ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปนี้นะคะขอบคุณ
อืม
เออ
ค่ะ
พี่เรียกไทยบ้านนอก
ขอบคุณพ่อพีนะ เราได้กินอาหาร
อาหารป่า
แซ่บ
อาหารบ้านเรา
ของลูกอัน แมงแคงของลูก
ๆอืม โอ้ย หนูห้องพอแม่งแค่ของลูก
แม่
โอ้ย พ่อพี่ จนพ่อแล้วเปรี้ยวยังป้าพัวไม่ได้เหรอ ไอ้เปรี้ยวเนี่ยป้าพัวไม่ได้นะ ไอ้กินแม่งแค่งอนพัว
คือเพะคืออันนี้เด็ดดี
หอมเดียว
มา อันแต่งไทยนี่ก็เป็นแต่แซ่บแต่เขียว
กินมันจะหอมแรงกว่าแมงแคงอ่ะตัวใหญ่แต่
ซ่อมได้ไหม
จะต้องอันนั้นต้องอันนี้นะต้องป่นต้องตามป่น
อืม
น้ำกะทิ
เพราะกินอันนี้มัน
ตามปน
มันจะ
กินนี่มันมันจะเปลือง
แม่
ต้องตามปนจำน้ำหน่อยๆก็แซ่บ
มันต้องป่นเอา
ความหอมของหนูนี่มันสิขึ้นเห็นปะ
ฮะ
หืม
มันสิแบบหอม
แมงแคงของเรามันสมอง
แมงแคงเป็นสมองเลยนะ
หนู
ลุงจิมเคยกินไหม
เคยมันจะกุยกุยๆขึ้นมา
ใช่
แล้วไหนกินข้าวและบ่
เหมือนเหมือนกับ
เอามามามา
เหมือนกับ
แต่ว่าแล้วต้องไปกินข้าวโรงแรมก่อนเลยกินข้าวไม่ถ่ายกินข้าวมันก็กรอบ
ครับผม
อืม
ยังกระดูกพ่อมแต่แค่เสียม
หวานหวาน
กินให้มันสิ้นซาก
กินน้ำตุยมันที่
ผล
กินเป็นแต่แซ่บ
คือส่งแล้วเยอะค่ะ
หิวข้าว วันวันนี้ วันนี้ไปกิน ซาบู
อืมเป็นเลิศแบบนี้
เปิดประสบการณ์คุณทนาย
กินสองข้ามหมกก็อิ่มแล้ว
หนูมาแล้วบ่
อืม
อันนี้ก็นี่หมกหน่อไม้ ถ้าเราไม่เผ็ด แล้วก็
กัดด้วยพริกสด
กัดด้วยพริกสด เราไม่กัดเราแปะก่อน เราก็จะแปะไม่เยอะเอาแบบครึ่งลูก แล้วก็ตุ้ย
ปันเขา
เอาเลย
ฮ่า
ฟังเด้ หอมมาแต่ง
แล้วที่เราเคี้ยวพริกเนี่ยมันก็จะหอม กินพริกก็จะหอมขึ้นมาก่อน
อืม
มันจะฉุนขึ้นจมูก
อืม
อืมแต่พริกไม่เผ็ดนะเนี่ย
โอ้
โอ้เอาทั้งเม็ดดู
พริกเพลือมีเผ็ด
มันอ่อน
มากินอ่อน
เอา เพชรไหนมาคิดอันนี้นะ
บ่เผ็ด
มาไม่มีพริกมากินลุงนั่นแหละมากินลุงมาเพื่อ
เอา เอามาหนึ่งมึงนู้เอาเต็มมึงนู้เอา
แต่ว่า
ที่เราเคิม
แต่ว่าพริกอันนี้นะมันจะออกมาเป็นหวี
มันมันจะออกเป็นช่อเป็นช่อ
เออ
ช่อเหมือนช่อดอกไม้นะ
เวลากินก็หอม
มันมันมันไม่ได้ออกเต็มต้นมาออกเป็นช่อช่อบงปลายละเด็ด
เออมันพันเนี่ย
พริกนี้
เป็นพุ้มเป็นพุ้ม
พริกนี้ไม่เผ็ดนะแต่ว่า
ปัญหา
ลุงทักทาย เอฟ วี
มีเผ็ดเอ้า
โอ้ยเนี่ยอะไรบ้านี่
เอ้า
ไม่ใช่ เอฟ ซี นะ
คนเห็นอยู่ปะ
เอาไม่เอาไม่
แต่เขาเยอะนะ
แต่ว่าเขาจะจอบอยู่ไม่มีคนเห็นดอกเขาจะเสียบาอยู่เสียดาย
แล้วเรามีเห็น
หลาย
คนมันมีเห็นนะกล้องเห็น
คุณยังบัน
น้
โอ้
โอ้ยมันความลงหันไหน
กินน้ำยังน่ะกินน้ำแหน่
อ่าเมื่อกี้
ำยังไม่ได้กินบอกเอ้าเอาเอาเอา
ไปเข้าไปกิน
คือว่าเป็นแต่ได้อิ่มเร็วๆแท้
มือก้อนเนี่ยโอ้ว่ามือก้อนโอ้ถาม
ถามว่า
ป้าจะไปช่วยน้องไปทางใดเพิ่นว่า
เออ
ใส่รถตาม จี พี เอส เลยนะวันนี้มันนุมากวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะฝาก
กินกับยางเพิ่นว่า
อ่า
มือบ่มืดบ่ตาเดี๋ยว
เอียงก่อนนะ
บ่มืดบ่ตา
มื่นอยู่บ่
มาหอดกระโดดนะบ่รับตามากว่าคั่นโอ้หมกน้ำใหม่เป็นตาแสบเลยว่ะกินน้ำแหน่
แซ่บเบิดเจ้านี่มาท่วงนี้แล้วเฮ้ย
มันกินกินแล้วบ่
เขาจะกินมันแม่งแข้งนี่แม่งแข้งอันนี้ไหม
แม่แค่หาโคงเฮาแต่ก้ามันเป็นห้างนะนะลุง
อืม
เป็นห้างถ้าไปแล้วเท่าถ้าเรามันเป็นห้างเป็นห้างนะอยู่ต้นนั้นนั้นเด้ต้นกระโดด
ได้ไม่ได้
เอาโทรศัพท์มาหนึ่งครับน้อง
ไปเอาแต่แมงแคงมันอยู่
ได้ตอนนี้กล้องอยู่รอบตัวป้าอยู่
เออนะ
หอมเลยตามแก้ว
ตามแก้ว
กล้องอยู่รอบตัวป้าป้ากำลังกินแมงแคงอยู่
อืม
เอาเอา
โอเค
เดี๋ยวน่ะ
ต๊อบ ทุกคนต๊อบไปเลย
ชาตินั่นแหละ